แอลมาดูนี่ดิ สภาพภายในโคตรแจ๋วอะคันนี้ยังเลี่ยมปี เก้าเจ็ด นะ ไม่เคยติดแก๊ส ดูเลขไมล์ สามแสนห้าหมื่น กิโล รถในตำนาน Civic ตาโต กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าในตัวกระจกไฟฟ้า สี่ บาน ทุกอย่างใช้ได้หมดนะ ช่องแอร์สมบูรณ์ไม่มีแตกไม่ชำรุดเลยเห็นไหมดูคอนโซลเนียนมากพวงมาลัยยังกิ๊กๆอยู่เลยอะวิทยุอัปเกรดเรียบร้อยแล้วเป็น ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลย แอร์เออใช้งานได้ปกตินะครับ เกียร์ออโต้ด้วย แล้วเกียร์เนี่ยเข้าแบบไม่มีกระตุกไม่มีกระชากกันนะดู เนียนๆแบบนี้เห็นไหม เนียนๆเลยอะ แล้วเบาะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานผ้ากำมะหยี่ คือหาสวยกว่านี้ยากแล้ว ดูแถวสอง ไม่มีสวยกว่านี้แน่นอน ที่เท้าคงเท้าแขนใหม่กิ๊กคันนี้ปี เก้าเจ็ด นะ Civic ตาโต หาไม่มีแล้วนะครับ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ภาษีไม่มีขาด โอนขนส่งใหญ่ได้ปกติ บอดี้เดิมมากๆ ไฟหน้าเหลืองๆเงี้ยคือเดิมนะ ล้อแม็ก สิบห้า นิ้วนินจายางดันลอปนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้ม ระบบห้ามเบรกได้มาที่สี่ล้อด้วย ฝาท้ายก็ยังอยู่ครบหมด สีสันต้องทำเอาเนาะ เอาไปทำอีกสักหมื่นหนึ่งจบเลย เผลอๆไม่ถึงด้วยมั้ง เก็บเป็นชิ้นเอาก็ได้นะ ถ้าเอาไปใช้เอง แต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสอะไรใช้อย่างนี้ไปเลย แจ๋วๆนะครับ เครื่องนี่เดินนิ่งๆ ไม่มีสะดุด เดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อย เนียนๆ แก้มเกิม เบ้าโช้คเดิมสนิท อุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์ มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ เครื่องแห้งๆ ตัวนี้ใครหาไปปั้นนะ ราคาเนี้ยผมว่าได้ เพราะบอดี้เขาสวยแล้ว เครื่องเกียร์อะไรก็ดี ภายนงภายในก็ยังดีอยู่เลย ห้าหมื่นเก้าพัน